อันนี้เป็นกีฬากีฬาสีสตรีนะครับกลุ่มสตรีคลองหลวงกับท่าโขงนะครับผม
คู่นี้ฝีมือจริงๆเล่นด้วยลีลาศิลปะของ ฟุตบอล
คุณนายลงเล่นนะครับผมเป็นกองหลังนะครับ
ฟุตบอลหญิงนะครับเล่นแบบมีลีลาดูการวิ่งดูครับดูการเล่นลูกนะครับ นะส่งลูกอ่อนช้อยมีลูกส้นด้วยนะครับ <laughs> แหมผู้ชมเต็มสนามไปหมด
คุณนายยังไม่ได้ลูกนะครับ
มองไม่เห็น อสมของหลวงได้อยู่นะครับ แถมเลี้ยงลูกอยู่ ปรากฏว่า ลูกออกไปซะก่อน ทุ่มเทจริงๆนะครับ ทางเตะมุมนะครับ ลูกคุกคลิกอยู่หน้าประตูของ ตาโขง ตาโขงปาดลูกขึ้นไป ขอ เปลี่ยนตัวนะครับตาโขงขอเปลี่ยนตัว ไม่เป็นไรครับ ผู้ชมเยอะจริงๆ ตาโขงขอเปลี่ยนตัว ของหลวงก็เปลี่ยนตัวด้วยใช่ไหมครับ โอเค ของหลวง เปิดบอลขึ้นมานะครับ ตาโขงเป็นผู้เปิดบอลฟรีคิก เปิดไปแล้วทางด้าน หน้าประตูถูกชิ่งออกมานะครับโตออกมา ของหลวงเข้ามาแย่ง
โยนเลย
ลูกออกไป ของหลวงเปิดลูกออกมานะครับ ถึงลูกไปลูกมาปรากฏลูกออกไปข้างสนามนะครับ ตาโขงทุ่มออกมาทุ่มยาวมาให้ผู้เล่น เข่าเท้า อยากเข้าเท้าท่าโขงอยู่ ครับส่งไปทางด้านปีกซ้าย ให้ลูก ลูกกระทบนะครับ ขาโขงเป็นผู้ทุ่ม
นี่คุณนายยังไม่ค่อยได้บอลเลยนะครับผมวันนี้
ตาโขงทุ่มเปิดลูกออกมานะครับผู้เล่นส่งไม้แดนกลาง ของหน้า ทางได้ลูกอยู่ ล็อกลูกไปมา ลูกชิ่งมา สู่เท้าของคลองหลวง ครับส่งให้กองหน้าปีกขวาทำไงครับลากลูกออกไป ครับผมเป็นผู้ได้ทุ่ม ขอเปลี่ยนตัวนะครับ อย่างอย่าง ปากโขเป็นผู้เปิดบอล
นี่เป็นทุ่มทุ่มใหม่ครับทุ่มผิดวิธีครับคุณนาย
ต่อมาเล่นใหม่ ทุ่มออกมานะครับ
ยิง
<laughs> ไม่เป็นไรนะครับกรรมการนะครับ ให้เตะออกมานะครับ ผมสกัดเอาไว้ ผ่านลูกไปหน้าประตูนะครับ ของหลวงมาสกัดไว้ผู้รักษาประตูรับไว้ได้